โอ้จ้า เป็ดเป็นตัวเลยนะคะเนี่ย เป็ดปักกิ่งจ้า อร่อย อร่อย อร่อยมากจ้า ถ้าใครอยากมาชิมมาเลยนะจ๊ะ เป็ดปักกิ่งค่ะ บินมาไกลมากนะคะ บินมาจากลอนดอน ลอนดอนนะจ๊ะ นั่งเครื่องบินด้วยนะ เป็ดได้นั่งเครื่องบิน <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้รีวิวเป็ดนะคะ เป็ดมาไกลมาก เป็ดมาจากลอนดอน บินเป็ดได้นั่งเครื่องบินมานะคะ บินมาไกลเหลือเกินจ้า เป็ดน้ำผึ้งนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะคะ มาบินมาไกลมากเลยจ้า เป็ดน้ำผึ้งค่ะ วันนี้เราได้เป็ดมาถวายพระอาจารย์นะคะ ที่วัดจ้า อาหารอร่อยอร่อยต้องกินเป็ดน้ำผึ้ง เป็ดอบน้ำผึ้งนะจ๊ะ ความอร่อยของเขาจะลองกินดูนะจ๊ะ บินมาไกลมากเลยค่ะ เป็ดอบน้ำผึ้งนะจ๊ะ อร่อยก็มาชิมนะจ๊ะ ใครจะมาชิมนะคะ